เห็ดเห็ดเห็ดค่ะ ดอกใหญ่มาก นี่ เห็ดเห็ดค่ะ ดอกใหญ่มาก นี่
สะอ่อนนั่นนะ อ่อนซ้อนคือว่านั่นแหละ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้เขามาพ้อกันอยู่ในป่าเห็ดเลยแหละนะขึ้นซื้อหรือน้ำเลยของป่านี่ว่าป่าเห็ด <laughs> เบิ้งเนี่ยพี่น้องนะกำลังแตกพุยุขึ้นเลย เฮีย งามงามเด้เห็ดอีหยังวะที่ที่บอกเห็ดเห็ดดังงัวเห็ดดังควายนะ <laughs> นะครับโอ้เก็บเอารถจังสิ นี่ งามงาม เบิ่งเด้อสิพาบีบีเก็บเห็ดเก็บเลยลูกมันเยอะแยะ <laughs> โอ้ พูล่ะ <laughs> ใส่กระตา
นี่
พูล่ะใส่กระตา โอ้โหมันหลายนะพี่น้องเนาะ โอ้ ตรงไหนอีกลูก โอ้ตรงนู้นเหรอ โอ้โห โอ้งัดขึ้น <laughs> เละหมดเลยเนาะเก็บเห็ด ฮะ เฮีย <laughs> นะครับ นี่บรรยากาศ บ้านเฮามันสุดยอดอีหลีนะพี่น้องถึงสิฮ้อนแต่ก็เย็นนะครับเย็นใจนั่นนะ <laughs> นี่ก็สิเป็นเห็ดดังงัวหรือว่าเห็ดจมูกวัวนะครับก็ตัดเอาเลยเนี่ย <laughs> มันก็สีเป็นสีเหลืองๆถ้า ไอเห็ดจมูกควายก็ออกสีดำๆนะครับแบบเดียวกันเป๊ะนะครับ
เห็ดเห็ดค่ะ ดอกใหญ่มาก นี่
<laughs> เจ็บเกินมาโอ้มันดอก
โอ้ขาเบ้อเริ่มเลย
ดอกใหญ่ครับด้วย <laughs> นะครับนี่คือเห็ดหน้างัว <laughs> พูล่ะ งงยิงงงยิงนะพี่น้องเก็บเห็ดนั่นน่ะนะ <laughs> งัดเห็ดนะครับ
เบสงัด
งัดขึ้นมาโอ้โห มึงรุนแรงแต่ว่าบักเบ็ดนะ
เบสเบสงัดให้พี่ด้วยงัดให้พี่ด้วย
บีบีล่ะ โอ้บีบีได้ดอกใหญ่เว้ย
ได้ไหมคะ
พูล่ะโอ้โห นี่สิล่ะพี่น้องนะมันหนาฮักมันหนาโอ้ นะครับ สะอ่อนนั่นนะ <laughs> อ่อนซ้อนคือว่านั่นแหละนะครับปลาหาเห็ดมื้อนี่เบิ่งพี่กับน้องเบิ่งสิเก็บไว้เห็ดนะพี่น้องเด้อ
นี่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 ความน่า
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเป็นตาสะอ่อนเว้ย
ความน่ารักของเขาค่ะ
มึงนะ พูล่ะ <laughs> งัดขึ้นมาตัดขาไปเลย
อึบอึบ งัด นี่
อืมตัดขาแล้วก็ โอ้โหมันตาหักนะพี่น้องนะ
นี่ค่ะ
<laughs> พูล่ะ โอ้
ลื่นๆ น่ารักน่ารักค่ะอ่ะพี่บีแล้วก็มาอีกมาอีก
นู่น เอานะพี่กับน้องเขาได้ <laughs> ตรงไหนอีก
ตรงนี้ค่ะ อันนี้ใหญ่หน่อยค่ะตามมาพี่บีตามมา
โอ้ โหนู่นน่ะเบิ่งเนี่ยตุ๊ปุเป็นตาฮักนี่เนาะพี่น้องเนาะพูล่ะ
นี่ งัดขึ้นมาเลยจ้า
<laughs> แล้วก็ตัดขา
ตัดให้เขาเป็นอีกนะคะ
แล้วก็ แล้วก็เก็บใส่พูนน่ะ <laughs> พูนน่ะอีกอ่ะโอ้มันก็จังว่าน่ะมันดงเห็ดนะพี่น้องเนาะดงเห็ดก็สิหลายจังซี่แหละนะครับ โอ้โห
อ่ะพี่บี
เบิ่งเนี่ย
ถือตะกร้ามาลูก
นี่คือดงนะพี่น้องดงเลยแหละ
เขี่ยโดนเมื่อกี้หัวหลุดเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยพี่น้องเนาะบรรยากาศนะครับ
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
พูดล่ะ
เขาจะต้องเคลียร์หาตามตาม
เก็บเอาเลย
ใบไม้ค่ะ นี่ หัวหลุดหัวหลุดโดนเขาค่ะ
น้ำหนาด้วยบีบีน้องเบสเฮ้อได้หลายบ่ล่ะ
ได้เยอะมากค่ะยังต้องแบกกลับค่ะ
พูดล่ะแบกเอาเด้อพี่น้อง ได้หลายหลายเครื่องกระตาเลยเก็บเห็ดในป่าก็ยังซี่แหละพี่น้องเสียพลังงานไปเยอะ <laughs> พากันนั่งหน้าสลอนสแลนอยู่ <laughs> นะครับเดี๋ยวสิบอกอีกทีนึงนะพี่น้องนี่คือเห็ดจมูกควายนะครับถ้าออกสีเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลือง นี่ก็สิเป็นจมูกวัวจมูกงัวนะครับนะครับนี่คือจมูกงัวกับจมูกควายนะครับ อยู่นี่บ่มีเห็ดละโงกบ่มีเห็ดตะไคร้ส่วนมากสิมีแต่เห็ดจังซี่นะครับหลายคนอยากรู้ว่าป่านี่อยู่ไสนี่คือป่ากำไสจานที่สังขะบอก
ปราสาท
เฮ้ยอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับกำไสจานเขตติดต่อกับอำเภอพระพาชัยนี่แหละครับบ่ไกลบ่ไกลจากไอ้บุรีรัมย์นะครับมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาที่สิกลับบ้านแล้วนะพี่น้องเพราะว่าเสียพลังงานเยอะคือจังเมื่อยนั่นแหละนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พูดล่ะบ๊ายบายนี่ล่ะ <laughs>